กลับไปดูโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับม.3 อีกครั้งหนึ่งยังมีผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายท่านที่ห่วงใยอนาคตของเด็กไทยนะครับ จู่โจมศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติเขตหลักสี่การประชุมคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในระดับจังหวัดทั่วประเทศเพื่อหารือขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับม.3 ครั้งที่1งานนี้นะครับได้รับเกียรติจากนายวรวุฒิ นวโภคินวัย 62 ปีประธานบริษัท W&S Decoration จำกัดบริษัทรับเหมาก่อสร้างตกแต่งภายใน Built In เล่าให้ฟังถึงงานในสาขาช่างที่ปัจจุบันนะครับยังคงเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานสูงมากครับ
ตลาดแรงงานเมืองไทยยังมีความต้องการมหาศาล และเขายังมีโอกาสเติบโตในสายอาชีพของเขา ไม่ใช่จงปลุกแค่เป็นช่างกินเงินเดือนรายวัน มีโอกาสเติบโตหากเขามีความตั้งใจสนใจในอนาคตเขาสามารถเป็นผู้ประกอบการ SME ระดับเล็กได้
มาเถอะครับน้องๆที่จบม.3 แล้วไม่ได้เรียนต่อมาฝึกอบรมอีก 4 เดือนฝึกเสร็จเป็นแรงงานมีฝีมือ Skilled Labor บริษัท W&S Decoration ยินดีต้อนรับนะครับ จู่โจมสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนายสัญชัยชอบพิมายผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 16 นครปฐมก็เล่าถึงการทำหน้าที่กลางน้ำของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 16 นครปฐมว่าตอนเปิดโครงการเชื้อโควิด -19 ยังไม่ระบาดนะครับเด็กสนใจเข้าโครงการมากถึง 35 คนแต่พอเชื้อโควิด -19 ระบาดผู้ปกครองก็ห่วงใยทำให้เด็กที่เข้าร่วมโครงการเหลือเพียง 11 คนและปรากฏว่ามีเด็ก 1 คนไม่มีสัญชาติไทยครับ
ทางท่านผู้ตรวจการแผ่นดินโดยท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริตเนี่ย ได้กรุณา ประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องณวันนี้เนี่ยเด็กตอบมาแล้วว่า เตรียมที่จะรับบัตรประจำตัวประชาชน
ส่วนที่เหลืออีก 10 คนนะครับก็ทำงานเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ 8 คนมีงานทำแล้วไปฝึกงานจบแล้วก็ทำงานต่อที่ TIC Group เป็นบริษัทชั้นนำของเมืองไทยและอีก2คนตอนนี้กำลังฝึกงานอยู่ ที่บริษัทสมปองค้าไม้แต่บริษัททั้งสองแห่งเนี่ย ได้การันตีว่าเมื่อเขาจบฝึกงานแล้วก็เข้าทำงานกับบริษัทเนี่ยจะต้องได้ค่าตัวสูงในระดับ super worker ครับ
และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจก็คือผู้ใหญ่ใจดีจัดสรรงบประมาณมาสนับสนุนโครงการครับ
ท่านผู้ว่าการจังหวัด ท่านชานะเอี่ยมแสงซึ่งปัจจุบันนี้ท่านไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าการจังหวัดระยอง ท่านชี้ไปที่อบจ.ให้อบจ.อนุเคราะห์สนับสนุนงบประมาณปรากฏว่าในปีนี้เนี่ย อบจ.นครปฐมเนี่ย สนับสนุน งบประมาณ 1,600,000 บาทให้กับน้องๆ100 คนครับไม่รวมกับงบประมาณที่จะได้รับจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ช่วงถามแรงตอบแรงเด็กจบม.3 ใหม่ๆฝึกงาน4 เดือนอายุก็ยังไม่ถึง18 ปีอยู่ดีจะทำงานได้หรือเปล่าครับ
เมื่อเด็กออกไปทำงานเนี่ยเราจะมีหนังสือจากสถาบันแจ้งสวัสดิการแรงงานคุ้มครองแรงงานเนี่ยทุกจังหวัดให้ดูแลน้องๆที่เข้าไปฝึกงานหรือเข้าไปทำงานซึ่งเขามีอายุต่ำกว่า18 ปีอยู่แล้ว
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ เฮเฮฮาฮาปันนักกระปังแหงมหลังจากวันออกพรรษาตักบาตรเทโววัดหนองตาสามอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีจัดใหญ่แล้วครับแข่งขันกีฬาพื้นบ้านมวยทะเลพายเรือกระทะคนแน่นวัดแต่พอวันลอยกระทงปีนี้จะจัดใหญ่ยิ่งกว่าเดิมครับเตรียมพบกับม่านน้ำยาว32 เมตรอ้าวไหนๆน้องๆเด็กๆนักเรียนโรงเรียนวัดหนองตาสามเล่นเพลงรำวงวันลอยกระทงให้ฟังหน่อยสิ วันศุกร์ที่30เสาร์ที่31 2563ลอยกระทงวัดหนองตาสามขออภัยพระแม่คงคางานเริ่มเที่ยงวันยันเที่ยงคืนทีมงานที่รู้จักเหน็ดรู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปะนะกะปังแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน